มาดูคู่เอกรอสักครู่แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมรักภูหลวงเดชเพชรสีทอง
วันนี้เจอกับไม้แหลมเราเคยเจอไหม
ครับ
เคยกี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงผลงาน
ชนะ
ชนะเข้ามาวันนั้นร้อยเท่าไหร่
จำไม่ได้
วันนี้ร้อยเท่าไหร่อะ
101
ร้อยเท่าไหร่วันนี้
106ครับ
106นะ
แต่ช่างจริง101
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
พอดีครับ
พอดีเป๊ะซ้อมอยู่กับใครอะ
ดูเดชเพชรสีทองครับ
เดชเพชรสีทองกี่วันซ้อมมา
2 อาทิตย์ได้
เรานี่สไตล์ยังไงมวยฝีมือหรือมวยเข่าหรือมวยไง
ฝีมือ
ฝีมือไม้แหลมนี่เห็นเขาไหมเขาเข่าอยู่แล้วนะ
ครับ
ยาวๆอย่างนี้นะถ่ายรูปเมื่อกี้เตี้ยกว่าเขากี่เซนได้
ไม่รู้เยอะๆ
หลายเซนนะเราสูงเท่าไหร่อ่ะ
165
165น้ำหนักปล่อยๆครับ
48 49
48 49ปีนี้อายุ
16ครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไง
ชนะบางขาน้อยครับ
ที่นี่ไหม แล้วก่อนหน้านั้น2ไฟต์เป็นไงผลงานเรา
ชนะเบอร์หนึ่ง
ชนะรวดเลยเหรอชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
7ครับ
เราชกมวยมาถึง60ไหม
น่าจะ
น่าจะประมาณนี้เราเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดเลยครับ
วันนี้ร่างกายเป็นไงผ่านฉลุยอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคไปร้อยมาดูคู่เอกนะจากจังหวัดชุมพรแนะนำตัวคนทางบ้านหน่อย
ผมไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์หรือพักยก118
อ่ะเคยเจอเขาไหม
เคยครับ
คู่นี้เคยชกแพ้เขามาวันนั้นแพ้ได้ยังไงแพ้หมดแรงหรือว่าแพ้เหลี่ยมแพ้ทรง
โดนเตะแขนครับ
โดนแต่แขนเจ็บแขนวันนี้กลับไปแก้ไขเรียบร้อย เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
มีเตะขาต่อยหมัดครับ
เราต้องเอาอะไรไปสู้วันนี้
เอาเข่าครับ
เอาเข่าแทงเรายาวกว่านะซ้อมมาดีไหม
ดีครับ
กี่วัน
ประมาณ2-3 ทีครับ
เป็นไงเมื่อเช้ามาเกินไหมน้ำหนักนี้วันนี้100 แต่106เหรอ
ครับ
พอดีเกินจุดสี่
เส้น74ครับ
ผ่านฉลุยนะสูงเท่าไหร่สูง
170ครับ
น้ำหนักของเราไปลอยเท่าไหร่
ประมาณ55ครับ
โอ้ดีกว่าเขาเขายังไม่ถึงเลยเขา48 49เรา55 1เลยนะ ล่าสุดผลงาน
ชนะสิงห์ดำครับ
ที่นี่นะ
ไม่ครับที่ มวยสยาม
อ๋อมวยสยามแล้วก็ก่อนหน้านี้2ไฟต์เป็นไง
ชนะรักภูชนะเพชร เมืองกันนะ
แล้วก็ กี่ทีจำได้
จำไม่ได้ครับ
3ไฟต์หลังเอาชนะกี่ทีเอาชนะ
ชนะ2แพ้1ครับ
แพ้1นะเวทนี้โอเคล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
101ครับ
วันนี้เลย
101อ๋อ106ครับ
ปล่อยมาชกนะไม่มีกินชงกินช่างไหมหรือไม่มีหรือ106เลยลอง106นี่ไม่เคยชกแน่อ่ะลองคนจากจังหวัด
ชุมพรครับ
อ่ะคว้าเวทครับเชียร์หน่อยทางใต้
ฝากชาวชุมพรช่วยเชียร์ไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์ แล้วก็ฝากพักยกช่วยเชียร์ไม้แหลมกันนะครับ
เต็มที่เขา โอเค <laughs>